สวัสดีค่ะ พี่อี๊ดไลฟ์สไตล์ค่ะ วันนี้มาเก็บข้าวโพดนะคะ ข้าวโพดแก่แล้ว ข้าวโพดข้าวเหนียว ข้าวโพดสีม่วงนะคะ ข้าวโพดสีม่วงนี่จะบำรุงสายตานะ นี่ ปลูกที่บ้านนี่เอง ข้างๆ บ้านนะคะ ปลูกก็พอกินเลยล่ะค่ะ เราปลูกไม่ได้ปลูกขายนะ ฝักสวยเลย สวยมากนะคะ เต็มฝัก เต็มทุกเม็ดนะคะ ขอบคุณนะคะที่ติดตามรับชมค่ะ พี่อี๊ดไลฟ์สไตล์ค่ะ ขอบคุณค่ะ